คำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับ ส่งประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ 500 บาทมาตลอด 25 ปีนะครับ แล้วพอไปยื่นขอรับบำนาญได้ 3,500 บาทนะครับ ถามหน่อยว่ากี่ปีถึงจะคุ้มคำนวณยังไง คลิปนี้มีคำตอบแน่นอน เป็นคำถามที่หลายท่านสงสัยว่าไอ้เงินบำนาญเนี่ยนะครับ 3,500 4,800 5,200 เนี่ยนะครับ มันกี่ปีถึงจะคุ้ม มันดู น้อยมากถ้าเกิดเทียบกับเงินที่ส่งไปนะครับ เราต้องมาคำนวณกันนะ ถึงจะรู้ว่ากี่ปีถึงจะคุ้มนะ ถ้าเกิดเราดูและกะเอาอ่ะ เราจะมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วิธีการนะว่าคุ้มไหมเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราส่งมาเท่าไหร่นะครับ เราเอา 25 ปีคูณ 12 เดือน แปลงเป็นเดือนก่อนนะ เท่ากับ 300 เดือน 300 เดือนคูณกับ เงินประกันสังคมที่คุณถูก ที่ส่งไปนะครับ 300 คูณ 500 นะ เพราะว่าเราส่งมาเดือนละ 500 ใช่ไหมนะครับ 300 เดือนคูณ 500 บาทเท่ากับ 150,000 บาท นี่คือเงินที่เราส่งประกันสังคมหรือถูกหักประกันสังคมไปนะครับ ถูกหักไป คราวนี้บำนาญพอเราไปคำนวณปุ๊บเราได้บำนาญ 3,500 กี่เดือนถึงจะคุ้มนะครับ กี่เดือนกี่ปี ก็เอา 150,000 บาทตั้งนะครับ หารด้วยเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับ 3,500 บาท ก็เท่ากับ 43 เดือนนะจริงๆมัน 42 42.8 นะครับ แต่ผมปัดเป็น 43 เดือนเลยถึงจะคุ้ม ถามว่ารู้ได้ไงนะครับว่า 13 เดือนจะคุ้มจริง ผมก็กางตารางนี้มา นี่ดูตารางนี้ กางตารางนี้ให้ดูเลยนะครับ จำนวน 1 ปีนะครับ คุณได้บำนาญเดือนละ 3,500 1 ปีคุณจะได้รับ 42,000 บาทนะครับ ลองเอา 3,500 คูณ 12 ดูนะครับ ได้ 42,000 2 ปีคุณจะสะสมได้บำนาญ 84,000 บาทนะครับ 3 ปีจะได้ 126,000 บาท 4 ปีนะครับ ได้ 168,000 บาท นี่เห็นไหม จำได้ไหมว่าเราส่งบำนาญนะครับ ส่งบำนาญมานะครับ เดือนละ 500 บาท ระยะเวลา 25 ปีเท่ากับ 150,000 บาท 4 ปีคุณได้มาครบแล้วนะ อยู่ 4 ปีได้มา 168,000 บาทแล้วนะ แล้วเดี๋ยวนี้คนเราอยู่ได้นานนะครับ อายุยืนนะครับ นะ4 ปีเนี่ยได้แน่นอน 5 ปีล่ะโอ้โหได้ 210,000 บาท 6 ปีได้ 252,000 บาท 7 ปีได้ 294,000 บาท 8 ปีได้ 336,000 บาท 9 ปีได้ 378,000 บาท 10 ปีได้ 420,000 บาท 11 ปีได้ 462,000 บาท 12 ปีได้ 504,000 บาท 13 ปีได้ 546,000 บาทนะ 14 ปีนะครับได้ 588,000 บาท 15 ปีได้ 630,000 บาท 16 ปีได้ 672,000 บาท 17 ปีได้ 714,000 บาท 18 ปีได้ 756,000 บาท 19 ปีได้ 798,000 บาท 20 ปีได้ 840,000 บาท เอาง่ายๆนะ ถ้าคุณยื่นขอรับบำนาญตอนอายุ 55 นะครับ คุณ 10 ปีเนี่ยได้ 400,000 ได้ เท่าไหร่อ่ะ เกือบ 3 เท่าอ่ะ ได้ 2 เท่านะครับ ได้ 2 เท่าเลยนะครับ 2 เท่ากว่าๆนะครับ เกือบ 3 เท่านะครับ 10 ปีเนี่ยคุณจะอายุประมาณ 65 ซึ่ง อยู่ได้แน่นอนนะครับ อยู่ได้แน่นอน 15 ปีคุณจะอายุประมาณ6 70 นะครับ นี่ก็อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ นะ20 ปีล่ะ คุณอายุ 75 นะครับโอ้ได้ 840,000 เลยนะ จะเห็นว่าเนี่ยแหละบำนาญนะครับ ภาพรวมบำนาญเนี่ยในระยะยาวคุ้มกว่าบำเหน็จแน่นอน คุ้มกว่าจริงๆนะครับ คุ้มกว่าบำเหน็จหลายเท่า แต่ เราจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ใช่เงินที่เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนไง มันเป็นเงินรายเดือนนะครับ แค่เดือนละ 3,500 3,500 เราก็จะมองว่ามันเล็กน้อย แต่จริงๆ ถ้าเราเอามาคำนวณดูเอามาแจกแจงดูจะเห็นว่ามันคุ้มค่านะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวซีรีส์นี้นะครับ คงจะเอามาพูดคุยกันเรื่อยๆ ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ บำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ